สวัสดีครับเพื่อนๆมาฟังนิทานกันนะครับ เป็นเรื่องราวของความรักของสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าบัวผันนะครับ เรื่องความรักของบัวผันนะครับผม ตอนที่หนึ่ง กลิ่นหอมของดินและเหงื่อ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดผ่านยอดไม้ลงมายังสวนผักกว้างใหญ่ เสียงไก่ขันปลุกให้ชีวิตในชนบทเริ่มต้นขึ้นอีกวัน บัวผันถือกระบุงใบเล็กในมือ เดินเลาะแนวแปลงผักที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี เธอก้มตัวถอนหญ้าแฝงที่แอบขึ้นมาตามซอกผักอย่างตั้งใจ บัวผัน ไปช่วยแม่เก็บผักตรงแปลงผักกาดหน่อยลูก เสียงแม่เรียกดังมาจากอีกฟากของสวน จ้ะแม่ เดี๋ยวบัวจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เธอตอบรับเสียงใสก่อนจะรีบเดินไปหาด้วยรอยยิ้ม แม่ของบัวผันกำลังก้มเก็บผักกาดอย่างขมักเขม้น มือที่หยาบกร้านบอกเล่าถึงความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในสวน บัวผันวางกระบุงลงข้างๆ และช่วยแม่ถอนผักกาดขาวขึ้นมาจากดินอย่างเบามือ ปีนี้ผักกาดขาวงามดีนะจ๊ะแม่ ใบเขียวใหญ่เชียว บัวผันพูดพลางปัดเศษดินออกจากผักอย่างทะนุถนอม แม่เงยหน้าขึ้นมองลูกสาวและยิ้มอ่อนโยน ก็ดีที่ฝนตกตามฤดู ดินมันเลยสมบูรณ์ แต่ต้องระวังหนอนด้วยนะลูก เดี๋ยวมันจะกัดกินเสียหาย พ่อของบัวผันเดินถือจอบมาตามทางเดินในสวน สีหน้าของท่านเต็มไปด้วยความภูมิใจ ลูกสาวพ่อขยันอย่างนี้ พ่อกับแม่ก็เบาแรงไปเยอะ บัวผันหัวเราะเบาๆ ก็สวนนี้เป็นของเรานี่จ้ะพ่อ บัวจะช่วยเต็มที่เลย เสียงหัวเราะเบาๆท่ามกลางความอบอุ่นของครอบครัวทำให้สวนผักแห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่แปลงผักธรรมดา แต่เป็นศูนย์รวมความรักและความผูกพัน แม้เหงื่อจะไหลเปื้อนหน้า มือจะหยาบกร้านจากดิน แต่หัวใจของบัวผันกลับเต็มเปี่ยมด้วยความสุข เธอเชื่อมั่นว่าความขยันและความรักในสิ่งที่ทำ ผลิดอกออกผลอย่างงดงาม เหมือนกับผักในสวนที่เติบโตอย่างแข็งแรงและสดใส และในสวนผักแห่งนี้ บัวผันยังไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตกำลังจะนำเธอไปพบกับบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ตอนที่สอง กลิ่นไอเช้ากับแผงผักของบัวผัน ยามเช้ายังคงอบอวลด้วยกลิ่นไอดินและหมอกบางๆ ที่ลอยคลุ้งทั่วหมู่บ้าน บัวผันตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง รีบช่วยแม่คัดเลือกผักสดๆใส่ตะกร้า เพื่อนำไปขายที่ตลาด ผักกาดขาว ผักบุ้ง และคะน้าถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ กลิ่นสดชื่นของผักยิ่งทำให้เธอรู้สึกภูมิใจในผลผลิตของสวน บัว จัดผักให้แน่นๆนะลูก จะได้ขายดี แม่เอ่ยเตือนขณะช่วยกันเรียงผัก จ้ะแม่ เดี๋ยวบัวจะทำให้สวยเลย ของเราต้องสดสะอาด คนถึงอยากจะซื้อบัวผันตอบพร้อมรอยยิ้ม เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะคันเก่าดังขึ้น พ่อขับรถออกจากหน้าเรือน รอรับผักไปส่งตลาดเช้า บัวผันรีบยกตะกร้าขึ้นรถอย่างคล่องแคล่ว ก่อนจะขึ้นนั่งข้างพ่อ ตลาดเช้าในอำเภอเริ่มคึกคักตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้า เสียงพ่อค้าแม่ขายแข่งกันเรียกผู้คนที่เดินจับจ่ายใช้สอย บัวผันเลือกที่ตั้งแผงผักในมุมเดิม ใต้ต้นโพใหญ่ที่ไร้ร่มเงา เธอเริ่มจัดวางผักให้ดูสะอาด ตาใบไม้ที่เหี่ยวเฉาถูกเฉือนออกอย่างละเอียด แม่ค้าจ๋า ผักกาดขาวโลเท่าไหร่จ๊ะ เสียงลูกสาวลุงวัยเด็กต่ำโลละสิบห้าบาทจ้ะป้า ผักสดๆจากสวนเมื่อเช้านี้เองจ้า บัวผันตอบอย่างสุภาพ พร้อมหยิบผักกาดขาวขึ้นมาให้ดู โอ้โห สดจริงๆด้วย งั้นเอาสองโลเลยจ้า บัวผันยิ้มกว้าง รีบชั่งผักในถุงอย่างคล่องแคล่ว เสียงลูกค้าที่เดินผ่านไป ต่างแวะชมและอุดหนุนผักของเธอ จนผักเริ่มโล่ง ขณะกำลังเก็บเงินและจัดของ บัวผันก็สังเกตเห็นชายหนุ่มในชุดสูทสะอาดสะอ้าน ยืนมองแผงผักของเธอด้วยสีหน้าครุ่นคิด ชายหนุ่มดูจะแปลกแยกจากบรรยากาศของตลาดที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินและเสียงจอแจ สนใจผักอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ บัวผันเอ่ยถามด้วยความสุภาพ ชายหนุ่มสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆ เอิม ครับ ผมกำลังหาผักปลอดสารพิษไปทำอาหารนิดหน่อยครับ แต่ดูไม่ค่อยเป็นนะครับ บัวผันหัวเราะเบาๆ ผักของบัวปลูกเองค่ะ ไม่ใช้สารเคมีเลย สดจากสวนแน่นอน ลองดูสิจ๊ะ ชายหนุ่มหยิบผักบุ้งขึ้นมาดูพลางพยักหน้าเบาๆ งั้นเอาผักบุ้งกับคะน้าอย่างละโลครับ บัวผันรีบจัดการชั่งผักใส่ถุงพร้อมรอยยิ้ม รวมเป็นสามสิบบาทจ้ะ ชายหนุ่มหยิบเงินส่งให้พร้อมมองแผงผักอย่างสนใจ ผักดูดีมากเลยนะครับ คุณชื่ออะไรเหรอครับ บัวผันจ้า แล้วคุณล่ะ ผมชื่อภาคินครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ บัวผันยิ้มอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่ภาคินจะรับถุงผักและเดินหายไปท่ามกลางผู้คน ทิ้งไว้เพียงความสงสัยในใจของบัวผันว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นใคร และเหตุใดถึงมาปรากฏในตลาดชนบทแห่งนี้ สายลมเย็นยามเช้าโชยผ่านใบหน้า บัวผันก้มหน้าจัดผักต่อไป แต่หัวใจก็แอบรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ทั้งที่เป็นเพียงการพบกันครั้งแรกเท่านั้น